กับสบายดีไปไหมพี่น้องกับสบายดีเอ็ซีทุกอย่างเนาะโดยดุโดยพ่อพ่อกับซองน้องอเน่ยอีกแล้วพี่น้องเพ่อพ่อกับซองน้องอเน่ยอีกแล้วพี่น้องยามกลางคืนเด้อนี่ปตาโทเป็นอะไรล่างพื้นนึกกรถึอกวนน้ำตัวสีเปอรไว้น่นแหงบ่แมสบายดีป้าลุงอืมห่อเส้าก็แตก เขาใส่หนดำบังเาใส่หนดำบังออเอาเอาเนยไปใส่เลยเน,ย,ย,นยลูกอุ๊ยเมย์ไฮล่ะผมเห็นคดว่าซาเ่แตกบปนอนเลยนั่งถางเมยลูกล่ะปะ À, là hết nhang à nhảy mà thì dụ hiền đang sử gì nó xa hoa tệ hôm chọc ừ uh -huh. cứ kiện thế sử dụ hiền đang sử gì bảo người nào mà có luôn bằng luôn là kia nhang à เขียเยังเล็กอ่ะงอแงๆมั้งลูกซาบะดิงอแงอืมหล่ะลูกหล่าขียเโตอย่งเขาไข่เไข่โอ้ขียนข,ขาไ,นะไข่พนาะพเนอขียนขาไข่วาลเขาไข่จะบ,บ่อนอ่ะ ยังลูกโดยเขียนเขาไขาล่ละก็นังล่อพ่อยละบอเพเนื่องบาแลวก็มานัางคือกันเด็กบ้าทุ <ừ. S 1> ่มไปอยู่ไนอนเม่นอนอนกัเนื่องห้าวนอนเลยองเลย แต่เพคนยังบันอนสาวก็แต่งเขียนเขาไข่ยิ้มี่มานะมาลูกมาดูลูกนี่มานะมาดูฮะแบบนอนแล้วเบ่งตาเนี่ยนะเออพื้มก็มีคือฮะใช้ลูกบ่มีเร่ผมก็มีอะไรแม่มาทานแล้ว <laughs> ta lộ thế, ha ha nhang lộ. giờ này mình nhang gấp cột nè, bố mì đào cắp cổ nào. mẹ hay cha bay bớt leo. Ừ. con cái này nó đúng đó. Ừ. เคนกขไก่ปลุงเบิงอย่าเคียนไปเลยติลูกนี่เขียนตนีป um> ุ <h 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 ่มอีปลุงได้ปลุงเสียหายได้นี่เบิงไม่ิเบิงปุ่มปลุงเขียนสิเขาจะให้ลูกอะไรนะปุ่มเอวบุ่มเบ้อ อืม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 อือืมอือืมอือืมืมอืมอืมมอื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 ม แม่ว่าจุ่มนั่มเนบ่ได้บ่เมืองพอเห็ดในลูกเบิ่งดูนี่พอเนยเนี่ยเด็กเดินเนแบบพอเนยเห็ดในลูกเบิ่งพอเนยดูนี่อันนี้มาเบิ่งดูพอเนยเห็ดนสิผ่านอย่าบ่ลูกแม่พี่หลงเฮ้ยพีเพออยู่ใส่เบาะไปเลยเลยแท้พีหลง บะมี่แล้วลูกเอ้มีแต่เป็นขนมอน,นั่นแหละคุณอยา่าไปเหยียดแต่มันเปื่อ,อนนะตีนเอามามตากระสิรับเลยนี่ยี่หลาก็ยังนอนอยู่ดักเดินเลยนี่เอ้ยมัยอมนอนเลย เอออยู่ในแม่แม่บอตองยกลแม่จับมัเองกับกอืมเม่อื่นมันแห้งก็จะตั้งโทสวงามนะครัเนาะตั้งโทโทวัน นนนพวกนอนแล้วปะลูกเอ้ยำงหงามันเด้กเลยเนะยาะจู่จีดูดน้ำแมงคโนองแล้วจุจี <laughs> เออไาไปนอนปไปไปผพาไปนอนปไปเอามาลูกลูกสาวก็ยังบ่นอนปะลูกเอ้ยน้องนอนเนยกันเลย thì nạ cứ nhụng thôi đi ơi trứng khẩn đây là xài lộn rồi mà là xài, xài phục uh, uh, rồi nó khăn không được lục thu thu Ừ, con bạn thôi เพ <laughs> <laughs> ราะงั้นเลยหวานพุยหวานพุยซสนใสห้องน้บาบ้าเท่จะเห็ดขักขนาดหนาข้าวพ <laughs> ี้องกมกวานพุยเราจะจ่า น,นี่เราบอย่างเห็นปลาหน้ามันลายผลเนาะจอนหน,น,น,น่ามันลายเยอนน้ามันลายเราเราล่างผื้นผินล่างพื้นประสาสงกซคโปกบรเคยเห็น,นป่ะเ่าเอฟเอฟซีแบบเรเคยเห็นไม่นอกเงินล่างพื้นแบบนี้ผสงก,ปกประปกาสนอันนี้คือสะอาดด้ยวยพี่นนอะล่างสะอาดแล้วเนาะเพราะว่า พราะวะห้องบริปูกระโลกระเล่มากกวสิแบบนี้อะไรเป็น้องเอ้ยแบบสาป,ปูนแบบธรรมดาห้องบริคัดมันยังมากมายเนาะท่านปูกระโล,ะโละมางสิเจียมพี่น้องเอ้ยเ้างทูห้องยังอันเพราะว่าเอาสาบธรรมดาเนาะห้องอันเทพื้นมาสั่นซะเทพื้นบริบริปูกระโลเาพื่อนสะอาดบอกระสะอาดที่เวาล้างเหสาสะอาดพี่น้องเอ้ยบริยาตีนยาอย่างเขาเลยที่ปูที่ปูเขาปัดออก สะอาดเนาะถ้าปูกระโลมันก็สะอาดกว่านี้คเนเราบอกเคยเห็นว่าสันแบบนี้แรงพื้นบริสอาดสกปรกปกระกกสันมันคือสะอาดเด้อพี่น้องเด้อท่านใสาสะอาดกว่านี้ก็คือใสกระโล่ไแล้วน,นะพี่น้องเนาะเเกลียยงออใส่กระโลมันก็สเกี่ยง,ยยยงแบบดูดีคือเอาทูบานทูเพื่อนแหลนะเนาะพี่น้อง ท่านถาทุกคนเรใส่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 กะโลเ้าวข้าทูซื้อยัางแบบสะอาดปันไดแล้วท่านบอล่างแบบมีสะอาดที่สุดขูดเพื่อกับเชนไลไปเลยส่านมันอาเนินล่างอยู่แถวกรุงเทพดอกเหนืงานเนาะทูซื้อยังจะเป็นหอยดำหอยด่างท่านเอาแบบล่างเลยสะอาดไปเลยถาวสะอาดสะอาดไปเลยทีนึง อันนี้ก็ซืสาสมเหแล้วเนาะแอั้ยังคัาดอยู่นอนนอนนอกินนมเลยนอน พอคอยเห็ดไปทีละอย่างปลาลุงเลยเอ๋อเซตเซตไปทีละอย่างเนาะจะเซตได้บ่เมื่อยเวียะกระลายบางทีไปเห็ดอันเวียะเจอพยายนจอยมาแล้วเ้าก็บเห็ดต่อเนาะเพราะว่าเมื่อยเบื่เมื่ออันนี้เ้าบกับปลาห้าก็เห็ดคนเดียวกับซ้ำนี่เนาะปลาลุงเนาะคนเดียวพอเนาะในเห็ดคนเดียวเนาะแบบว่าไม่เนาะในีก็ซอยซ้ำซอยได้อันแหละก็พยายนอยมาซอยเพิ่มมันอืม คนพยาเจอาก็มาซอยอยู่เทพื้นเหยื่งานกล็ลายคุนเอ๋ในก็หวัวเขาสั่งมาให้ประตัดพื้นนี่นี่ตัดพื้นอยู่หน้าดูดดูดใหม่เอาไปใส่ถือหน้าเขาจะเขาจะให้ไปลือ้อให้ เดินเป็นเป็นอะพี่น้องเอ้ยก็่เสดยไปลื้อไม้ลื้อต๋อกนเลยหลือไหม่ทางหน้าหายเขาเจ้าะอะไรพี่น้องอาจจะเสียเวลาไปอยู่แล้วเนาะกใกล้แน่จะเทพื้นแล้วแล้วเนาะเห็นไปทีอะไรอย่างๆไปลงเลย ใส่เมียนเฮือนเมียนซานละส้มสาที่ผุนกิ้ย่างกรลายทางในเนี่ยปรุงเลยที่ผุนลายพุ่นลายเนาะแบบใส่เมียนเฮียนเมียนซานแล้วใส่นอกอันพอนอกอันเลยเห็ดอันที่วางถั่ววางจานเลยเป็นโต๊ะใหม่นี่แหละกับอันพาของหนามเนาะ ใส่สวมใส่ผ้าเนาะอันนี้คือประตูยังบม่ได้ใส่เราพี่น้องเลยประตูของหน้าเพี่ยังบม่ได้ใส่ยอยู่แล้วพอท่านซิปซื้อใส่กับงบประมาณเท่ากับเบิร์ตเราตรางๆพี่น้องเลยเงิงงงนงงบุพเพเนาะก็คือ,อยังไม่ได้ใส่ประตูเด้อท่าน,แ,น,าาานแล้วกันเลยอาสะอาดเอานยางปิดไว้ก่อน เอาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สมมาภาควรนะสยามราพากจากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสร้งน้องอเนอย์ได้พี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มน้องหันกำลังใจพี่น้องอเนอยกันไปน้องอเนอย์ได้พี่น้องเด้อหลุดปรสมต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นอะไรกเนาะขั้วกันเลยคือปลาลุงเห็นเลยแล้วนะพี่น้องสบายดีสวัสดีป้าลุง